การที่เราจะจัดฟันเนี่ยฟันเรามันจะยุ่งเกี่ยวกับกระดูกเรามองหน้ากันตรงๆเงี้ยเรามองไม่เห็นกระดูกเนาะบางคนฟันเขี้ยวหายเอ้ามันอยู่ตรงไหนมันไม่มีเลยหรือเปล่าหรือมันฝังอยู่ใต้จมูกเราอ่ะก็เป็นไปได้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงในช่องปากของคนเราอะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันทำให้หมอสามารถวางแผนการรักษาได้นะครับ สวัสดีครับพบกับหมอกันอีกรอบหนึ่งกับคำถามที่เราคุยกันไว้คราวที่แล้วว่าทำไมเราต้องเอ็กซเรย์กับพิมพ์ปากก่อนที่จะเริ่มการรักษาการจัดฟันเนาะทำไมต้องเอ็กซเรย์เพราะปกติแล้วการที่เราจะจัดฟันเนี่ยฟันเรามันจะยุ่งเกี่ยวกับกระดูกอ่ะแต่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นกระดูกได้จากภาพที่เราเห็นหรือเรามองหน้ากันตรงๆเงี้ยเรามองไม่เห็นกระดูกเนาะเอ็กซเรย์จะมาช่วยในการที่เราจะสามารถเห็นได้ว่ากระดูกของเราเนี่ยสภาพเป็นยังไงอยู่อ่ามีฟันคุดอยู่ตรงไหนยื่นตรงกระดูกตรงไหนยาวตรงไหนสั้นนะครับเขาจะถ่ายกันสองมุมก็คือถ่ายด้านหน้ากับถ่ายด้านข้าง ไอการถ่ายด้านหน้าเนี่ย เราจะถ่ายเพื่อที่เราจะดูสภาพซี่ฟันอ่าเช่นตำแหน่งฟันคุดเอย อ่าซี่ฟันผุเอยตรงซอกฟันที่เราไม่สามารถมองเห็นจากข้างนอกได้เนาะมันจะพอมองเห็นได้บ้างจากในฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับหรือฟันซี่เนี้ยเราในปากหายไปเช่นบางคนฟันเขี้ยวหายเอ้ามันอยู่ตรงไหนมันไม่มีเลยหรือเปล่าหรือมันฝังอยู่ใต้จมูกเราอ่ะก็เป็นไปได้นะครับอ่าอย่างที่สองเอ็กซเรย์ดูจากด้านข้างอ่าปกติไอ้ฟิล์มเนี้ยหมอจะใช้เอามาคำนวณฐานกะโหลกขากรรไกรบนขากรรไกรล่างว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไงมันมีผลต่อการจัดฟันทั้งนั้นนะครับแล้วทำไมฟิล์มเอ็กซเรย์หมอถึงใช้แค่หกเดือน ปกติแล้วอ่ะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงในช่องปากของคนเราอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยากจะได้เป็นข้อมูลที่อัปเดต ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ต่อมาเป็นเรื่องทำไมต้องพิมพ์ปากมันทำให้หมอสามารถวางแผนการรักษาได้นะครับ บางครั้งเราไม่สามารถมองได้จากในปากเนาะเช่นถ้าเราจะดึงปากเพื่อเราจะดูขากรรไกรไอ้ฟันคู่ซี่สุดท้ายมันสบเป็นไงมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นคือการพิมพ์เข้าไปแล้วเราเอาโมเดลมานั่งประกบเนี่ย มันเห็นได้ชัดกว่าและหมอสามารถเอาโมเดลนี้กลับไปนั่งทำการบ้านที่บ้านได้ไม่ต้องนั่งดู ให้คนไข้มาคอยเปิดให้ดูตลอดเวลาสรุปเลยเราเอ็กซเรย์พิมพ์ปากกันทำไมก็เอามาวางแผนนั่นแหละครับ แต่ที่มีมากกว่านั้นคือหนึ่งหมอเอาไว้เป็น before เราจะได้เอาเอาเจ้าเนี้ยมาเปรียบเทียบว่าหลังจากที่เราทำการรักษาไปแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะสองหมอเอาโมเดลพวกนี้มาใช้ในการอธิบายตัวคนไข้เองว่าสภาพฟันคนไข้เป็นยังไงต้องทำอะไรเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ตอบข้อสงสัยไปเนาะเรื่องเอ็กซเรย์กับพิมพ์ปากไปทำไมนะครับส่วนคราวหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องว่าหลังจากที่เรา มาเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วเอ็กซเรย์พิมพ์ปากติดเครื่องมือไปแล้วเนี่ยมันมีข้อปฏิบัติตัวยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้หมอก็ขอตัวแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
Yeah. Yeah.